แค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มรำรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันดาเธอยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่ร่วมเปิดแฟลชให้กันค่ำคืนนี้นะครับงดงามและสวยงามมากครับแน่นอนว่าทุกคนที่มางานที่เปิดแฟลชในวันนี้รางวัลที่หนึ่งมาแน่นอนครับ ยังไงอย่าลืมจ้างกันด้วยนะครับ กันเองครับราคากันเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นสักขีพยานว่าเรามาครั้งนี้ครั้งแรก มา มาแดนเซอร์มา ขอเสียงปรบมือให้ทีมแดนเซอร์หน่อยครับ ให้วงด้วยครับ ให้เลอันด้วยครับ ให้ทุกๆคนด้วยครับ พอครับ เอามาถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะครับทุกคนเฮได้เฮดังๆนะ อ่ะพร้อม1 2 3ได้มากกว่านี้1 2 3เอาวงด้วยใช่ไหมมาเลยครับมาเลยครับ มา เรียนเชิญ อาเฮียทั้งหลายนะครับ เอาเป็นเฮียเป็นพี่ไง พร้อมนะครับ โอ้ยมันถ่ายรวมญาติยังไงไม่รู้ ทุกคนโบกมือนะครับเห็นทุกคนนะพร้อม1 2 3อีกสักทีครับ1 2 3สวยงามมากขอบคุณทุกคนครับ เฮ้ยอะไรพี่ ดีนะอุทานเพราะพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่ ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้นะครับขอเป็นคืนที่ดีของทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ได้หมดเวลานะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีที่ 109 สุดสนุก 12 วัน นครสวรรค์วันเดอร์แลนด์จะสมบูรณ์และยิ่งใหญ่ได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว และผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่าน วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาสร้างปรากฏการณ์ความสุขสนุกสนานเช่นนี้อีกครั้ง ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ ถ่ายรูปหน่อย แม่อยู่พยายามเลือก แต่รถนะแม่นะ สีน้ำเงินนี่ๆนะคะน่าจะยืนถ่ายรูปหน้ารถแต่เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้นะ หนูส่งน้องเท่านี้พรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ไปงานปิดนะคะ น้องๆถ่ายรูปกับทีมงาน พื้นที่นะคะ ตรงนี้เป็นรั้วกั้นแล้วนะคะด้านข้างเวทีเข้าไปไม่ได้นะคะแม่ หวังว่าภาพและเสียงจะให้ทำให้แม่มีความสุขเนาะแม่เนาะ หนูก็พยายามเต็มที่อะค่ะ โชคดีนะที่ยังไม่เดินไปนะ
นั่นแหละชูเรียกเลย ชูเรียกเลย คนน้อยคนน้อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอะไรอันมาแม่หนูเรียกลูกเรียกเลย มาแล้วแม่ พี่ยังแม่ แม่ไปตรงน้องแม่ไปตรงน้อง ยายยายยืนยายยืนยายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยายยืนยายยืนหันหน้า หันหน้ามาอย่างนี้
น้องออกมาหานะ
ดูทุกวัน ดูเช้าดูเย็นนะ
แม่หันหน้าแม่หันหน้า ได้แล้ว ยาย
ยายหันหน้ามางี้
หน้ามางี้ดิ แม่หันหน้ามางี้ดิ
โอ้โหทำไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเลยเว้ย
ไปตามไปดูถึงพิจิตรเลย
ไปเร็วๆหันหน้ามาไม่หันหน้ามาแม่หันหน้ามา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขออีกรูปเดียวขอรูปเดียวรูปเดียว แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะพี่คะ ทางนี้ด้วยนะคะ อ่านมาถ่ายตรงแม่หน่อย อ้าว เจอกันอีกแล้วดีค่ะดีค่ะโอ้ไม่ได้ถ่ายแล้วอ่านไกลเลยอะ ไปแล้ว เราก็มัวห่วง ต้นกลับวันนี้เลยเหรอ กลับวันนี้กลับพรุ่งนี้
กลับเลยค่ะ ตอนนี้รถน่าจะหนีหนูไปแล้ว
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ถึง
ค่ะค่ะ
แค่นี้ เออ จันเลย
ดีนะที่เมื่อกี้ยังไม่วิ่งกลับไปที่รถ
ได้ไหมแม่ ดูดิ
และท่านใดที่ต้องการของผ้ายัน มงคล109ครับ
ได้แล้ว
จาก